ช่วงนายกพบประชาชน
ครับวันนี้เทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับเขามีกิจกรรม ก็เนื่องจาก เทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาประจำปี 2566 ซึ่งนะครับเขาก็ได้ทำตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยในปี 2563 นะครับในการช่วยเหลือมอบทุนให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ด้อยโอกาส และก็ยากจนนะครับ ปีนี้เทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับได้ตั้งงบประมาณไว้ 200,000 บาทนะครับเขามอบทุนให้นักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นเด็กเล็กจนถึงระดับปริญญาทั้งหมด 77 ราย นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์นี่เทศบาลเมืองเขลางค์นครเขาก็ได้ทำตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี 2563 64 65 นะครับ 3 ปี ปีละ 100,000 บาทนะครับ รวมแล้วทั้งหมด 129 ราย ซึ่งปีนี้นะครับปี 66 เขาขยับจาก 100,000 บาทเป็น 200,000 บาทเขาก็มอบทุนให้กับ นักเรียนปีนี้ 77 รายนะครับรวมสรุปแล้วในปี 2563 ถึง 2566 เทศบาลเมืองเขลางค์นครได้มอบทุนให้กับนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวน ทั้งสิ้น 206 ราย และรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 500,000 บาท ส่วนในปี 2567 นั่นเขาก็ได้ขยับงบประมาณนะครับขึ้นมาเป็น 250,000 บาทนะครับเพื่อจะมอบให้สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ ยากจนและด้อยโอกาสอยากจะให้ครบนะครับ ทุกคนนะครับแต่ครั้งนี้ก็ต้องผ่านคณะกรรมการนะครับในการคัดเลือกว่าน้องๆผู้ปกครองมีคุณสมบัติ ตรงกับ ที่เขากำหนดไว้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมนะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับ ในการอยากให้น้องๆเนี่ยนะครับที่ได้ทุนแล้วนะครับได้นำทุนเหล่านี้นะครับไปเรียน นะครับแล้วก็ไปพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อจะให้คุ้มค่ากับภาษีที่ พ่อแม่พี่น้องได้เสียภาษีให้กับเทศบาลเมืองเขลางค์นครของเขาอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของเทศบาลเมืองเขลางค์นครอีกกิจกรรมหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสสรคำป่าแล้วค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคลำปางค่ะ อยู่ชุมชนบ้านแพ้ดอนตันค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ทุนการศึกษาวันนี้ค่ะ หนูก็จะแบ่งเงินเป็นส่วนๆค่ะ ส่วนแรกหนูก็จะเอาเก็บไว้ใช้ค่ะ ส่วนที่สองหนูจะเอาเป็นเงินใช้ยามจำเป็นค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 3 เป็นทุนการศึกษาค่ะ ค่ะ ก็หนูขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองเขลางค์นครจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในตัวหนูค่ะ